เมนูต้มทิปลาโอใส่ลิงปิง เมนูนี้ใครชอบบ้างคะ ใครเคยกินบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันนะ เมื่อกี้ปลาโอเราซื้อมาจากหลาดแล้ว นี่เราก็มาฉอยลิงปิงค่ะ เดี๋ยวจะใส่ต้มทิ บ้านเราก็โชคดีนะคะ มีนู่นมีนี่พอได้เก็บกิน เตรียมลิงปิงเสร็จก็ไปตัดไข่ค่ะ ไข่ก็ใช้สักประมาณสองต้น หัวข่าขุดไว้แล้ว ใบกูดเราก็เก็บแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคน วันนี้เราทำเมนูต้มทิปลาโอค่ะ ปลาทองโอ ใส่ส้มลิงปิงค่ะ ลิงปิงสดๆ ฉอยมาเล็กแต่เดียวเลย วัตถุดิบก็มีน้ำทิ มีไข่ ขี้มิ้น หัวข่า ใบกูด หอมแดงค่ะ ปลาโอค่ะทุกคน ปลาโอค่ะทุกคน หั่นเป็นชิ้นประมาณเนี้ยนะ เวลาต้มจะได้สุกง่ายเข้าเครื่อง สดจังเลยทุกคนแหละนี่ เนื้อใสอยู่เลยอะ ทำต้มกะทิปลาโอใส่ลิงปิง ใส่หางทิก่อนเลยค่ะ ใส่เกลือสักนิดค่ะทุกคน ใส่สมุนไพรลงไปเลย ไข่ หัวข่า ใบกูด น้ำทิเดือดแล้วค่ะทุกคน ใส่ปลาโอ ปลาโอนี่สดมากทุกคนเออ สดดิกเลยแหละ เดือดแล้วค่ะทุกคน ใส่หัวทิเลยนะคะ หัวกะทิซื้อมา ใส่หมดเลย ส้มลิงปิง ใส่ลิงปิง ปกติเราจะตัดรสด้วยส้มแขกหรือไม่ก็ส้มขาม แต่ว่าวันนี้เราใส่ลิงปิงแล้ว เราไม่ต้องใส่ส้มแขกแล้ว ใส่หัวหอมแดงค่ะ หัวหอมนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ นี่ค่ะ ขี้มิ้นใส่ลงไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำตาลสักนิดนะ น้ำปลา น้ำปลานี่ต้องใส่เลย เพราะว่าเขากลิ่นหอม อื้อหือ ทุกคนเนอะ กลิ่นชนิดที่ว่าหอมโช
ดูดิ หรอย อร่อย
หรอยเลย เมียทำอะไรก็คือหรอยทันทีเลยทุกคน หรอยมาก หรอยทุกอย่าง เอาชิมไหม ถึงแล้วยังอะ ถึงแล้วยัง
ขาดเกลือนิดนึง น้ำตาลนิดนึง
คือขาดความเค็ม ใครอยากให้ทำเมนูไรคอมเมนต์มาบอกนะ ถ้าเราทำได้เราก็จะทำ
อร่อย
หรอยแล้วมะ
หรอยแหละ
โอเค ต้มทิปลาโอใส่ลิงปิง